คำว่าเกษตรต้องใช้เวลานี่สำหรับแก้วนะ แก้วคิดว่าบ่เกินจริงนะคะ เพราะว่าเป็นหยังคือว่าเกษตรต้องใช้เวลานะคะ กว่าทุกอย่างจะลงตัวมันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ หลายหลายคนที่แบบว่า เอ่อ เห็นเบิ่งคลิปใน YouTube เบิ่งคลิปในหยังที่เขาเว้าเขาก็สิเว้าแต่ตอนที่มันสำเร็จแล้วแม่นบ่คะ แบบ เออ เฮ็ดอันนี้ได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้นะนะคะ แต่ว่าส่วนมากคนสิบ่เว้าว่าล้มเหลวแนวใดนะคะ บ่เว้าปัญหาที่พบนะคะ ก็สิเอาแต่ความหยิบแต่ความสำเร็จมาเว้านะคะ ผู้ใดที่อยากเฮ็ดอยู่แล้วนะคะก็แฮ่งเบิ่งมันก็แฮ่งเกิดความอยากเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ คือเกษตรมันมีหลายมุมมองนะคะ มุมมองที่มันสำเร็จแล้วมันก็สำเร็จไปนะคะ แต่กว่าเราสิไต่ข้ามไปฮอดจุดที่คำว่าสำเร็จนะคะ จุดที่สร้างรายได้ได้ จุดที่แบบว่าอยู่ได้ด้วยเกษตรจั่งซี้นะค่ะ มันก็ต้องผ่านอิหยังไปหลายนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ พวกที่เขาเฮ็ดได้แบบจนประสบความสำเร็จจนหยังนี่แน่นอนล่ะค่ะ ทุน สำหรับแก้วนะ ทุนนี่ต้องมีนะคะ ก็ต้องมีทุนสำรองนะคะ มีทุนสำรองเพื่อกว่าจะไปสร้างรายได้ได้จั่งซี้นะคะ ระยะเวลาช่วงที่เราบ่ทันมีรายได้ เราก็ต้องซื้อต้องกินคือเก่าค่ะ แม่นอยู่เราปลูกผักกินได้ ปลูกหยังกินได้ แต่ว่าอย่างอื่นล่ะคะ น้ำปลา ชูรสเอย อิหยังเอย หลายหลายอย่างมันก็ต้องมีซื้อบ้างจั่งซี้นะคะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายส่วนอื่นอื่นนะคะ พยายามบ่มีแล้วมันก็มีคือเก่าจั่งซี้นะ <laughs> คำว่าเกษตรต้องใช้เวลานี่ แม่น แม่นความเพิ่นนะคะ กว่าเราจะสร้างรายได้ได้ กว่าเราสิอันนี้จากเกษตรได้อย่างน้อยล่ะค่ะ สมมุติว่าปลูกผักจั่งซี้ก็ต้องใช้เวลาสี่สิบห้ามื้อหรือบ่ก็เดือนสองเดือนจั่งซี้นะค่ะ หรือว่าเลี้ยงปลา เลี้ยงปลานี่ เลี้ยงปลานี่ก็แฮ่งต้องลงทุนเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจะเลี้ยงขายอีหลีนะคะ หัวอาหารพี่น้อง หัวอาหารนะคะ ขนาดว่าเป็นปลานิลหมันจั่งซี้นะคะ ถ้าเกิดหัวอาหารบ่พอจั่งซี้ก็ ก็บ่ใหญ่ตามเท่าที่ควรจั่งซี้นะ บ่ใหญ่จนได้ขายอิหยัง เพราะว่าแก้วลองแล้วนะคะ คือลองปลานิลหมันมาลงแล้วก็ปลานิลธรรมดา เริ่มแรกก็ให้หัวอาหารปกติปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บัดทีนี้แบบคือด้วยความที่เราเลี้ยงเราบ่ได้ตั้งใจว่าเราจะเลี้ยงขายแม่นบ่คะ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยแบบเกลือแหน่บ่เกลือแหน่ สรุปแล้วมันก็บ่ใหญ่ตามที่ <laughs> บ่ใหญ่ถึงขนาดต้องขายตัวใหญ่ใหญ่ตามตลาดจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นหัวอาหารนี่ก็สำคัญนะคะ ก็อยากให้คิดดีดีนะคะ ก่อนที่จะมาเฮ็ดเกษตรนะคะ ถ้ามีงานประจำอยู่ก็อยากให้กอดไว้คือแก้วเคยเว้านั่นล่ะค่ะ แบบว่าก็อยากให้เฮ็ดงานประจำไปก่อน เพราะว่าในส่วนที่มันล้มเหลวมาแบบหลายหลายคนเพิ่นเฮ็ดสำเร็จ เราเฮ็ดบ่สำเร็จก็มีเดะค่ะ <laughs> เพราะว่าเพราะฉะนั้นแก้วก็จะเว้าเป็นประจำว่าแก้วสิบ่ได้ใช้หลักการของไผนะคะ มาเป็นแผนที่นะคะ คล้ายคล้ายว่าเอามาเป็นไกด์ของเราได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันบ่สำเร็จแล้วเราก็ต้อง เราก็สิมีวิธีคิดของเราเองว่า เออ ในเมื่อวิธีนี้บ่สำเร็จมันก็สิอยากเฮ็ดหาไปเองนะคะ แล้วมันก็สิสำเร็จเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีการทดลองแล้วก็มีคำว่าผิดพลาดนะคะ ใช้ความผิดพลาดนั้นให้เป็นบทเรียนนะคะ อย่า อย่าให้มันเป็นเรื่องที่มาเฮ็ดให้เราท้อจั่งซี้นะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่อยากเฮ็ดเกษตรนะคะ กำลังสิเริ่มเฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็สู้สู้นะ สู้ไปนำกันนะคะพี่น้อง